ฮัลโหล สวัสดี ตอนนี้อยู่ ในตึกมารีนาเบย์แซนด์ อยู่ในห้างสรรพสินค้า นี่ดูแม่น้ำซะก่อน เห็นว่า อ๋อ นี่หรือจะดูฝรั่งข้างบนก็ได้นี่ โอ้ นี่หรือจะดูตึกข้างหลัง โอ้ข้างหลังนี่ตึกเบิ่มเลยอะ โอ้ นี่จะพาไปดูนี่ร้านเมียเบคแฮม โอ้ร้านนี้เปล่าไม่รู้ Victoria's Secret โอ้โหรอบๆสวยมากเลยข้างล่างเป็นน้ำ นะโอเคเดี๋ยวจะออกไปถ่ายรูป ไอ้สิงโตทะเลข้างหน้าโอเคครับบ๊ายบาย